อาณาบริเวณราว หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ มีค่ายพระรามหก พระราชนิเวศมฤคทายวัน อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรรวมกันนี้ ได้รับการพัฒนาทางนิเวศวิทยาและประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้ฟื้นฟูป่าชายเลน พลิกฟื้นพื้นที่เสื่อมโทรม เป็นป่าชายเลนที่มนุษย์สร้างเป็นแห่งแรกเป็นพื้นที่สาธิตอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีพันไม้ป่าชายเลนกว่า ยี่สิบสาม ชนิด หอย ปู ปลา สัตว์ป่า นก กว่า หนึ่งร้อย ชนิด มีการให้ความรู้ผ่านนิทรรศการด้านพลังงาน เป็นอุทยานสิ่งแวดล้อมแห่งความหวังของมวลมนุษย์ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย